สวัสดีนะครับแฟนๆ KANGHOH Channel นะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะสักวันประมาณวันที่เก้านะหลายๆคนก็ น่าจะได้ยินข่าวนะครับว่า มีเหตุการณ์รถบรรทุกน้ำนะแล้วก็พุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับเนี่ยฮะบนถนนเส้นนี้เลยเราพาทุกคนมาดูจุดเกิดเหตุนะครับวันนี้วันที่ สิบสอง สิบ สิบสามละสิบสามนะฮะก็ผ่านวันที่เกิดเหตุมาประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะครับก็มาดูนะความเสียหายที่เกิดจากความประมาทของคนคนเดียวเนี่ยดูสิทุกคน อย่างร้านเนี่ย นะมันก็โดนเสาไฟ ล้มทับนะฮะ นี่นะนี่อันนี้เสาเนี่ย เสาไฟแสงสว่างเนี่ยดูหลายๆร้านนะครับก็ได้รับผลกระทบ นี่ร้านแกงราดข้าวนะครับ นี่นะ อันนี้ก็ การไฟฟ้าก็เริ่มมาเคลียร์บ้างแล้วเนี่ยนี่จุดเกิดเหตุน่าจะชนตรงนี้แหละดูทรงนะ นี่นะบรรยากาศนะครับผม ตอนนี้ก็ได้รับการเคลียร์ไปบางส่วนแล้วนะแล้วก็ดูตามพื้นตามอะไรก็ยังมีร่องรอยของความเสียหายอยู่ทุกคนเนี่ยเห็นไหมอย่างร้านเนี่ยแล้วก็เกิดจากความประมาทของคนคนเดียวทุกคนที่ขับรถเร็วนะครับนะแล้วก็เป็นทางโค้งตรงเนี้ยแล้วมันก็หลุดโค้งออกมาแล้วก็พุ่งชนน่าจะตรงนี้ทุกคนไม่ใช่ตรงเมื่อกี้นะน่าจะบริเวณเนี้ยแล้วก็พุ่งชนเข้าไปเลยแล้วก็เสาไฟฟ้าล้มล้มทั้งหมด ห้าสิบกว่าต้นเนี่ยโอ้ร้านนี้ร้านนี้คือแบบเสียหายหนักมากนะครับร้านที่ถ้าทุกคนเห็นในข่าวก็คือ จะเห็นว่ามีไฟไหม้ด้วยนะครับสำหรับร้านฮิมโก้งตรงนี้นะเอาอยู่ตรงโค้งพอดีเนี่ยดูดูดูดิสายไฟยังร่วงอยู่เลยนะครับ นี่เราก็ลองวนมาถ่ายสภาพปัจจุบันให้แฟนๆเห็นนะครับนะก็นี่แหละเป็นเหมือนอุทาหรณ์นะว่าการขับรถต้องใช้ความระมัดระวังนะครับแล้วก็ถนนเล็กๆแบบนี้ทุกคนแล้วเขาขับมาด้วยความเร็วนะถ้าหลายคนเห็นเห็นในคลิปนะที่ที่มีการปล่อยคลิปกล้องหน้ารถออกมาเนี่ย นะมาเร็วมากอ่ะแทบไม่เบรกเลยนะแล้วก็พุ่งชนเข้าไปกับตัวเสาไฟฟ้าสูงๆแบบนี้ทุกคน แล้วก็มันก็ล้มแล้วก็มันก็จะกระชากกันไปเดี๋ยววนกลับไปดูอีกรอบนะครับนะ ในวันแรกเนี่ยก็คือเรามาไม่ได้นะเขาก็ปิดถนนนะเราก็เข้าใจให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานไปก่อนวันนี้สถานการณ์หลายๆอย่างเริ่มคลี่คลายก็แวะเอามาอัปเดตให้แฟนๆชมว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถ่ายเป็นอุทาหรณ์ด้วย นะ หลายๆคนอย่างโดยเฉพาะพี่น้องที่ทำงานเกี่ยวกับรถขนส่งเนี่ยบางทีบางคันนะเราก็ไม่ได้เหมารวมแหละ บางคันคือขับแบบ ไม่คิดชีวิตอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าบางทีเขารีบไปไหนนะ แต่อ่าถ้าสำหรับพี่น้องที่ขับรถ ดีอยู่แล้วเนี่ยเราก็ ไม่ว่าอะไรนะครับแต่บางคนนะเนี่ยแล้วก็เวลาเกิดเหตุเนี่ย ค่าเสียหายมันเยอะนะครับแล้วคุณรับผิดชอบเขาได้หรือเปล่าเนี่ยเราก็อยากจะถามนะนี่มันมันดึงรั้งลงมาตั้งแต่ตรงเนี้ย แต่เนี้ยการไฟฟ้าเขาก็เริ่มเอาเสากลับมาปักเออกลับมาปักจนจนครบตามเดิมแล้วนะเดี๋ยวดูความเสียหายทุกคนไฟถนนน่ะแล้วทุกอย่างมันก็คือเป็นเป็นเงินภาษีของเราส่วนหนึ่งด้วยนะ แล้วเขาจะรับผิดชอบไหวไหมสำหรับคนที่แบบ แค่ขับรถส่งน้ำเงี้ย ดูสิเนี่ยมันเป็นโค้งตรงนี้แหละทุกคนโค้งตรงนี้แล้วพุ่งไปเนี่ยน่าจะตรงนี้เลยนะเนี่ยบริเวณตรงนี้ทุกคนที่เสามันหายไปเนี่ยแล้วก็พุ่งชนเข้าไปตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมก็มีอาการวางอะไรไว้ นะน่าจะตรงนั้นแหละ เนี่ยแล้วก็ดึงรั้งตรงเนี้ยลงมาหลายร้านที่ได้รับผลกระทบเลยทุกคนดูสิแล้วเขาอ่าดำเนินกิจการของเขาดีๆอยู่แล้วอ่ะ แล้วเนี่ยคนประมาทคนเดียวนะทำให้แบบเนี้ยสถานการณ์มันล้างไปเลยแล้วก็แถวเนี้ยไม่มีไฟใช้เกือบสองวันน่ะเต็มๆเนี่ยแล้วทุกคนดูดิ การที่เอา อ่าสิ่งของต่างๆมาซ่อมแซมมันก็คือเงินภาษีของประชาชนทั้งนั้น นะจากความประมาทของคนคนเดียวเงี้ยแล้วก็ทำให้แบบเพื่อนเพื่อนที่นั่งมาด้วยก็เสียชีวิตแล้วได้ยินว่าอ่าเป็นนักร้อง The Voice ด้วยก็คือรถบัส The Voice นะเขาก็มาโดยสารมากับรถคันนั้นนะแล้วก็เกิด เหตุการณ์ความเสียหายขึ้นนะทุกคนนี่นะเราก็เอามาลงเป็นอุทาหรณ์ยังไม่นับรวมถึงกิจการข้างๆนี่อีกนะที่เขาไม่ได้ขายของกี่วันน่ะเราไม่รู้นะโดยเฉพาะเซเว่นนี่อีกเซเว่นนี่ก็ไม่มีไฟใช้ทุกคน นี่นะอันนี้เราก็มาอัปเดตให้แฟนๆชมนะถนนมันเส้นแค่นี้แล้วก็ขับกันโอ้โหจะรีบไปไหนไม่รู้นะ เออแล้วก็ตรงนี้มีมีสถานีตำรวจช้างเผือกด้วยถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำงานไม่ได้ ใช่ไหมเพราะไม่มีไฟใช้เออมันก็จะเกิดเกิดความลำบากเป็นผลกระทบเนี่ยร้านค้าเหล่านี้เขาจะ ก็ได้รับผลกระทบนะในการค้าขายของเขาอ่ะแล้วประเมินเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจอ่ะจะเท่าไหร่ นะเฉพาะไอ้พวกเสาไฟฟ้าเนี่ยก็คือประมาณการไฟฟ้าเขาบอกประมาณห้าล้านแต่ความเสียหายด้านอื่นล่ะด้านเศรษฐกิจด้านที่เขาไม่ได้ขายของนี่ล่ะจะขนาดไหนนะครับเนี่ยแล้วก็รวมถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่วันหยุดวันเดือดเขาก็ต้องมานั่งทำอย่างเงี้ย อ้าวแล้วเกิดมีปัญหาไฟดงไฟดูดขึ้นมาสูญเสียอีกเงี้ยแต่จากความประมาทคนคนเดียวนะครับผมนะก็ฝากแฟนๆที่ดูช่องของเรานะครับผมนะบางทีการขับรถขับอะไรเราใช้ความระมัดระวัง ให้มากนะครับคิดถึงเพื่อนร่วมทางเนาะจะดีกว่านะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆในตัวเมืองเชียงใหม่เอามาฝากกันนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมวันนี้เอามาให้ให้ชมนะเหตุการณ์ สดๆร้อนๆที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย